สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็นหน่วยล่างนะคะ3สูตรนะคะเพื่อนๆ ทั้ง3สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะเข้ามาแล้ว16งวดนะคะ สูตรที่2เข้ามาแล้ว10งวด และสูตรที่3เข้ามาแล้ว12งวดนะคะเพื่อนๆ ทั้ง3สูตรนะคะเข้ามาแล้วมากกว่า10งวดแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ พิกุลเอามาให้ดูแค่10งวดนะคะเพื่อนๆ มาดูงวดที่1กันนะคะ5บวก6นะคะเป็น1นะคะ8กับ5เป็น3 4กับ4เป็น8 4กับ8เป็น2 2บวก3เป็น5นะคะ5 6 7 8 2นะคะเป็นสูตรที่1สูตรที่2นะคะ3บวก4เป็น7นะคะ7กับ0เป็น7 0 3 6 9นะคะ สูตรที่3นะคะ1นะคะ4 6 1บวก1เป็น2 2 4 5 6 7นะคะ ทั้ง3สูตรนะคะเพื่อนๆชนกันที่6กับ7นะคะ6 7 6กับ7ออก3 6นะคะเพื่อนๆหน่วยล่างของเราเข้า6นะคะ ชนกันแค่2ตัวนะคะทั้ง3สูตรนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่2กันนะคะเพื่อนๆงวดที่2นะคะสูตรที่1ได้4 5 6 7 1สูตรที่2นะคะ6 9 2 5 8สูตรที่3 1 3 4 5 6นะคะเพื่อนๆทั้ง3สูตรชนกันที่5กับ6นะคะ ออก8 5นะคะเข้า5นะคะเพื่อนๆหน่วยล่าง ทีนี้เรามาดูงวดที่3นะคะเพื่อนๆ งวดที่3นะคะ สูตรที่1นะคะ6 7 8 9 3สูตรที่2 0 3 6 9 2และสูตรที่3นะคะ2 5 6 7 8ทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่6ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออก0 6มาดูงวดที่4นะคะงวดที่4งวดที่4นะคะ ทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่6 7 3นะคะ6 7 3ออก8 7นะคะหน่วยล่างของเราเข้า7นี้เรามาดูงวดที่5นะคะเพื่อนๆงวดที่5ทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่0ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออก2 0 งวดที่7นะงวดที่6นะคะเพื่อนๆทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่5กับ6ออก06นะคะหลักหน่วยของเราเข้า6งวดที่7นะคะทั้ง3สูตรชนกันที่1กับ5นะคะ ออก91นะคะ หลักหน่วยของเราเข้า1ทีนี้เรามาดูงวดที่8นะคะเพื่อนๆสูตรที่1นะคะ3 4 5 6 0สูตรที่2นะคะ4 7 0 3 6และสูตรที่3นะคะ1 3 4 5 6ทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่3 4 6ออกนะคะ2 6หลักหน่วยของเราเข้า6นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาดูสูตรแล้วก็คำนวณไปพร้อมกันในงวดที่9กับงวดปัจจุบันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่1นะคะเพื่อนๆสูตรที่1ใช้หลักร้อยนะคะ3บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ2ครั้ง8บวกด้วยหลัก10นะคะ10หน้าครั้งที่1นะคะ9บวก9เป็น8แล้วบวกด้วยหน่วยนะคะหน้าครั้งที่1นะคะ5บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่1นะคะ0บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ4บวก4เป็น8แล้วก็บวกด้วย หลักร้อยกับหลัก10นะคะท้ายครั้งที่2นะคะ3บวก3เป็น6 3กับ8เป็น1นะคะเพื่อนๆ8กับ5เป็น3 0กับ8เป็น8 1บวก3เป็น4 4บวก8เป็น2 2บวก6เป็น8นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้8นะคะสูตรที่1นะคะ บวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก4นะคะ ก็จะได้8 9 0 1 5มาดูสูตรที่2นะคะสูตรที่ใช้นะคะใช้หลักหน่วยล่างนะคะ2ไม่ใช้หลัก10ล่างนะคะ2ใช้หลัก หน่วยนะคะหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ2ครั้ง4บวก4เป็น8บวกด้วยหลักร้อยนะคะท้ายครั้งที่2นะคะ3แล้วก็บวก7คงที่นะคะ7เป็นตัวคงที่นะคะ2กับ8เป็น0 3กับ7ก็0ก็จะได้0นะคะสูตรที่2นะคะบวกไปทีละ3นะคะบวก3บวก3บวก3แล้วก็บวก3นะคะ0บวก3เป็น3บวก3เป็น6บวก3เป็น9บวก3เป็น2 ได้0 3 6 9 2นะคะเป็นสูตรที่2สูตรที่3นะคะสูตรที่ใช้หลักแสนนะคะ1ครั้งนะคะ2บวกด้วยหลักพันนะคะ2ครั้ง5กับ5เป็น0บวกหลักร้อยนะคะ1ครั้งนะคะ3บวกด้วย หลัก10กับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่2 7บวก1เป็น8นะคะ บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่2นะคะ2ครั้ง3บวก3เป็น6บวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่2นะคะ3บวก3เป็น6แล้วก็บวก1คงที่นะคะเพื่อนๆก็จะได้0กับ2เป็น2 2กับ8กับ3เป็น1 6กับ6เป็น2 2บวก1เป็น3บวก2เป็น5บวก1เป็น6นะคะเพื่อนๆ6สูตรที่3ของเรานะคะจะบวก2แล้วก็บวก1บวก1บวก1นะคะ ก็จะได้6 8 9 0 1เอาล่ะเราครบ3สูตรแล้วเรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆตัวชนนะคะ9 0ชน2ตัวคือ9กับ0นะคะเพื่อนๆออก50นะคะหลักหน่วยล่างของเราเข้า0นะคะงวดที่แล้วนะคะชน3สูตร ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ งวดนี้นะคะสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่1นะคะหลักร้อย8หลักหน่วยนะคะ2ครั้ง2บวก2เป็น4บวกด้วยหลัก10นะคะหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะคะ2บวก2เป็น4บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ5บวกด้วย หลักร้อยนะคะท้ายครั้งที่1นะคะ8บวกด้วยหลักหน่วยนะคะท้ายครั้งที่1นะคะ2ครั้ง1บวก1เป็น2บวกด้วย หลักร้อยกับหลัก10นะคะ ท้ายครั้งที่2เป็น6 4กับ8เป็น2 4กับ5เป็น9 8กับ2เป็น0 9กับ2เป็น1 1บวก6เป็น7นะคะเพื่อนๆ7สูตรที่1นะคะบวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก4นะคะ ก็ได้ที่7 8 9 0แล้วก็4นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะคะเพื่อนๆสูตรที่2สูตรที่2นะคะสูตรที่ใช้นะคะใช้หลัก10ล่างนะคะ5 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้งนะคะ1บวก1เป็น 2แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่ 2 นะคะ 5แล้วก็บวกด้วย 7 คงที่นะคะเพื่อนๆก็จะได้ 7 ได้ 2 ก็จะได้ 9 นะคะเพื่อนๆสูตรที่ 1 บวกไปทีละ 3 นะคะ9บวก3เป็น 2 2บวก3เป็น 5 5บวก3เป็น 8 8บวก3เป็น 1 ได้ 9 2 5 8 1 นะคะเป็นสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 3 สูตรที่ 3 ใช้หลักแสนนะคะ 1 ครั้ง 8 บวกด้วยหลักพันนะคะ 2 ครั้ง1บวก1เป็น 2 บวกหลักร้อยนะคะ 8 แล้วก็บวกด้วยหลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะหน้าครั้งที่ 2 4 กับ 2 เป็น 6 บวกด้วยหลักร้อยนะคะท้ายครั้งที่ 2 2 ครั้ง 5 กับ 5 เป็น 0 หลัก 10 ก็ 2 ครั้งนะคะ 1 กับ 1 เป็น 2 แล้วก็บวก 1 คงที่นะคะ ก็จะได้ 8 กับ 2 เป็น 0 8 กับ 6 เป็น 4 0 กับ 2 เป็น 2 6 นะคะบวก 1 เป็น 7 สูตรที่ 2 ของเรานะคะบวก 2 แล้วก็บวก 1 บวก 1 บวก 1 7 บวก 2 เป็น 9 นะคะเป็น 9 0 1 2 ทีนี้เราได้ครบ 3 สูตรแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูตัวชนกันนะคะ ตัวชนนะคะ 7 มี 2 สูตร 8 ก็มี 2 สูตรนะคะ 9 มี 3 สูตร 0 มี 2 สูตร 4 มีสูตรเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 สูตรชนกันที่ 9 ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ 9 เผื่อมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะเพราะมันเข้ามานานมากแล้ว เราก็มาดูไว้นะคะที่ชน 2 สูตรนะคะก็จะมี 7 นะคะ 8 0 1 2 7 8 0 1 2 อันนี้ชน 2 สูตรนะคะเพื่อนๆ พิกุลเผื่อไว้เฉยๆนะคะว่าไปตามสูตรนะคะมันชนที่ 9 ตัวเดียวพิกุลจะให้เน้นที่ 9 นะคะเพราะ ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาชน มันจะออกชน 3 สูตรนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆถ้าชอบกดไลค์นะคะถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ